วันนี้จะมาซื้อเรือกันแทนแล้วจ้ะ เอารถมอเตอร์ไซค์มาขายซื้อเรือ <laughs> เอาลำใหญ่นี่เลยดีไหม <laughs> ลำนี้ไม่ไม่ไม่เป็นล้านหรือว่าลำนี้ ไม่รู้เท่าไหร่แพงมากแล้วมั้งแบบนี้ใหญ่มากอลังการ เอาไหมลำนี้ ใหญ่มากเลยทำไมเรือเขาใหญ่มากเลยนะ มาตรฐานความปลอดภัยสูงแล้วมั้งแบบนี้ แต่คงจะเป็นล้านเลยมั้งแบบนี้ โอ้ดูดูคันขาวนะ โอ้ดูคันนี้สิคะ ดูลำนี้สิคะ ปาร์ตี้ค่ะ ไปได้ทั้งครอบครัวโอ้ลำนี้ลำขาวเนี่ยยามาฮ่าเล็กๆนี่ก็พอมั้ง ไปคนเดียวสกูตเตอร์เหรอฟ้า ส้ม สีเขียว โอ้ยนี่ลำนี้ก็น่ารักดี เท่ๆเนี่ยลำนี้เท่ๆ แต่ไม่ค่อย <laughs> ถ้าไปกลางทะเลร้อนตายเลยแบบนี้ หลังคานิดเดียวเอง อันนี้ใหญ่ดีจัง อันนี้ใหญ่มากเลย นั่งสบายไปเที่ยวสบายเลยนะ สนุกนะ
Harder on it than driving it. Yeah.
It's cool. This one.
You like the green one, yeah?
Yeah. Because I can just write something.
You wanna
Wow! Mommy, you have this one.
Yeah.
Yes, I want it. I want it.
<laughs> Thaila want it. ดู ดิ
This one's super duper nice.
Super luxury ดูดู
It's okay with
โอ้ ที่นั่งฮารูฮาลามากแต่หลังคาน้อยไปนะจ๊ะ
um six.
เพราะฉันไม่ต้องการผิวสีแทนแล้วจ้ะ
Dad, I think this can go with my friends.
ไม่รู้กี่ล้านเนี่ยคันนี้
Dad, maybe maybe my friends can
น่าจะอยู่ที่สี่ห้าล้านไหมวะไม่รู้เหมือนกันดูมันฮารุฮาราเหลือเกิน
come with me to Wandering River. Maybe my friends maybe my friends can with me in there. What's that?
อ๋อต้นไม้สวยจัง โบ๊ทก็สวยจ้ะ ไทเลอร์ check this one ก่อน คันดำสวยกว่า
Oh.
แต่อันนี้ก็ฮารุฮาราไม่แพ้กันแต่ว่าคันดำมันจะดูแบบ มันจะมีข้างหลังอีกนะคันดำอะ
Wow.
แต่ว่าคันนี้ก็ดียามาฮ่าสวยอยู่แล้วคันนั้นแต่ว่ามันจะเล็กกว่านะ แต่ว่าอยู่ที่มันนี่อะจ้ะ <laughs> อันนี้ก็ดีกว่านั่งนะปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้จ้ะปาร์ตี้ไปแล้วลูกชายฉัน Do you have money for buy the boat?
No.
No. <laughs> อันนี้ก็ยังดีวะ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน
Surely I need to
ลำมันใหญ่ไหมลำมันใหญ่
Surely I need to come in here. Oh, it's much more stinky.
Yeah, so that's the three point eight meter or three eighty. They call it twelve foot six. So forty-one nine nine. Right here is this one.
Mommy, not smell my foot.
And then I had another one here, but
ชายฉันก็ขึ้นเกือบทุกคันเลยนะ ทุกลำเลยนะ อันนี้รุ่นเก่าหรือดูเก่าๆ สีดำเมื่อกี้นี่คือรวดเลิศสุดแล้วเราว่านะ สีดำอยู่นี่ฮารูฮารามากเลยยามาฮ่าเหมือนกัน เรียกแม่ขึ้นมาอีกสีดำฮารูฮารามาก มันรุ่นใหม่สีดำคงจะราคาแรงราคาแรงมากแล้วสีนี้ก็ยังดีนะ สีนี้ก็ยังดี <laughs> ให้ได้เถอะ สวยอยู่นะ ขับไปเมืองไทย <laughs> ไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบิน ขับไปเมืองไทย ใช้เวลาเท่าไหร่สามเดือน <laughs> ถึงไทย ข้ามแอตแลนติกไปก่อนเลยนะ ไปทางแอตแลนติก หรือจะไปทางเอเชียก็ได้นะ ถ้าไปเอเชียก็ออกแปซิฟิก อยากข้ามแอตแลนติกไปแล้วก็ไปเที่ยวฝรั่งเศสก่อนนะ แล้วก็ไปทางไหนอีกไปไม่ถูก เออ นั่นแหละ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ ไปออสเตรเลียต่อ
And
เราค่อยกลับมาเอเชียนะเออ <laughs> ไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินไงคงนั่งกันตัวดำแล้วกลับถึงประเทศไทยเกรียม <laughs> หลังคาดูดิ มีแค่นั้นเอง กลัวเจอสึนามิก่อนนะสิ ไม่ต้องไปดีกว่า เปลี่ยนใจ
I see this.
ถ้าจะไปลำนั้นต้องเอาแบบระดับนี้มั้ง <laughs> ไม่เอาไม่ไปละทางเรือกลัวสึนามิ แต่ก็น่าไปเนอะถ้าลำใหญ่ๆก็น่าไป <laughs> แต่ต้องแบบว่าอุปกรณ์ต้องพร้อมนะ แล้วมีเด็กด้วยนะ <laughs> ต้องอุปกรณ์พร้อม ชูชีพ ตุนชูชีพไว้เยอะๆ เผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ไม่คาดคิด นอนก็ต้องใส่ชูชีพ เออ แบตหมดแล้วจ้ะ แบตหมด ลำนี้ก็ยังดีเนี่ย ได้ลำนี้ก็ยังดีนะ
Here?
ไปเที่ยวสบายเลย
Yeah.
ทำอาหารข้างหน้านี่เลย ทอดไข่ ผัดผัก ผัด ผัดไทย <laughs> ต้องหาอะไรมาปูกันสกปรก
Honey, please.
กระโปกระโปจะนั่งทุกคันเลยขึ้นทุกลำเลยนะเธอ มานั่งตรงนี้แล้ว Mom take photo เลยลูก Here, sit on here, sit on here. รับลมสบายๆจ้า ถ้าอยู่ในทะเลสาบ หรืออยู่ในทะเลนะ